ประวัติศาสตร์ความแรง Euro Runner Series Ford Focus ท่านแน่เปิดมาแบบนี้เชื่อว่าหลายคนต้องขัดใจแน่ๆว่า Ford มันเป็นแบรนด์อเมริกาทำไมมาอยู่ Euro Runner Series ล่ะเนี่ย เรื่องนี้ก็เป็นเพราะ Focus ในจุดเริ่มต้นถูกพัฒนาโดย Ford ยุโรปและจัดจำหน่ายในยุโรปเป็นหลักครับ คือต้องบอกว่าพฤติกรรมการบริโภคของชาวยุโรปและอเมริกันมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง Ford จึงแยก division ออกมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด เพื่อพัฒนารถสำหรับขายในยุโรป บริหารจัดการแยกส่วนอย่างชัดเจน รถจาก Ford ยุโรปหลายรุ่นจึงไม่มีให้เห็นในสหรัฐ น้อยมากที่จะมีการนำกลับเข้าไป และรุ่นที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังเป็นเดอะแบกของ Ford ยุโรปก็คือ Escort มันถูกผลิตออกมาถึง หก เจเนอเรชันด้วยกัน อยู่มาราวๆ สาม ทศวรรษ นั่นคือตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกแปด จนถึงกลางปี สองพันสอง ซึ่งนอกจากยุโรปแล้วก็มี Escort อยู่ในหลายๆภูมิภาค เช่นอเมริกาใต้ ออสเตรเลีย หรือเอเชียในบางประเทศ ตัว Escort ในฐานะรถแข่งได้สร้างประวัติศาสตร์ไว้พอสมควรครับ รวมถึงมีรุ่นที่สร้างความประทับใจให้ขาแรงอยู่ด้วยนั่นก็คือ Escort RS Cosworth เป็นอีกหนึ่งผลผลิตจากกติกา Group A Focus ถูกพัฒนาขึ้นในเมืองโคโลน ประเทศเยอรมนี โดยความตั้งใจครั้งนี้คือต้องการให้มันสามารถไปทำตลาดได้ในหลากหลายภูมิภาคมากขึ้น ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์ คือชื่อโครงการพัฒนารถยนต์รุ่นใหม่ พวกเขานำเสนอแนวคิดนี้ในรูปแบบของ concept car ที่ชื่อว่า Ghia Concept แนวทางนี้เรียกกันว่า New Age Design แล้วมันถูกใช้กับรถหลายรุ่นของ Ford ในยุคนั้นครับ ริชาร์ด แพรรี่ โจนส์เข้ามาเป็นหัวหน้าทีมวิศวะ และเขาทำให้ Focus เป็นผู้นำตลาดได้ด้วยการใช้ช่วงล่างด้านหลังแบบ Control Blade Suspension ฟังแล้วอาจจะงงๆ จริงๆ แล้วมันคือช่วงล่างแบบ Multi-Link แต่มีองศาแบบ Double Wishbone ซึ่งโดยปกติรถในคลาสเดียวกันจะใช้แค่แบบ Torsion Beam หรือ Trailing Arm เท่านั้นครับ เครื่องยนต์เบนซินมีให้เลือกตั้งแต่ หนึ่งจุดสี่ ลิตร หนึ่งจุดแปด ลิตร และใหญ่ที่สุดคือ สองจุดศูนย์ ส่วนดีเซลมีขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรครับ โฉมนี้มีตั้งแต่แบบ สาม ประตู hatchback สี่ ประตูซีดาน ห้า ประตู hatchback และ ห้า ประตูแวกอน มีการทำตลาดทั้งในยุโรปและอเมริกาครับ ในรุ่นนี้จะไม่ได้มาขายในบ้านเรา ผมจะขอไม่ลงรายละเอียดมากแล้วกัน แต่จะขอเล่าเฉพาะตัวเด่นๆที่ออกมา เริ่มจาก Focus เอส วี ที ตัวนี้เป็นรุ่น Performance ที่ทำขายในตลาดอเมริกาและแคนาดาครับ ความพิเศษคือ body kit รอบตัวล้อใหญ่ขึ้นที่ สิบเจ็ด นิ้ว เครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ถูกปรับอัตราส่วนกำลังอัดเป็น สิบจุดสอง ต่อ หนึ่ง กำลังเลยเพิ่มจาก หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ส่วนเกียร์ธรรมดา หก สปีด จะใช้ลูกเดียวกับ Mini Cooper S ครับ ตัว เอส วี ที ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสอง และในช่วงปี สองพันสาม จะมีรุ่นนี้ในยุโรปเหมือนกัน ใช้ชื่อว่า เอส ที หนึ่งเจ็ดศูนย์ ก็จะเลิกขายไปในปี สองพันสี่ ซึ่งกลายเป็นว่าคนยุโรปเขาชอบกันมากครับ ไอ้รถคันเล็กๆ แรงๆ แบบนี้ ถึงอย่างนั้นนี่ก็ยังไม่ถูกนับว่าเป็นรุ่นที่แรงที่สุด เพราะร่างสุดยอดของ Focus มันคือ อาร์ เอส Ford ยุโรปนอกจากจะออกแบบผลิตรถยนต์อย่างเป็นเอกเทศจากบริษัทแม่แล้ว พวกเขายังรับผิดชอบการทำรถแข่ง รถ homologate และรุ่นพิเศษต่างๆอีกมากมาย ยกตัวอย่างเช่น Escort อาร์ เอส Cosworth รถที่ออกมาเพื่อให้ผ่านกติกากรุ๊ป A แต่หลังจาก ดับเบิลยู อาร์ ซี เลิกใช้กติกานี้ ชื่อรุ่น อาร์ เอส หรือ Rally Sport เลยหายไปด้วย การใช้ อาร์ เอส ใน Focus จึงเป็นการปลุกชื่อนี้กลับมาอีกครั้ง ความไม่ธรรมดาของมันคือมีกำลังมากถึง สองร้อยสิบสอง แรงม้า ที่ต่างจาก เอส ที หรือ เอส วี ที ถ้าเทียบกับ Focus ตัวต้นฉบับเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถไม่มีอะไรเดิมครับ ว่าง่ายๆ นอกจากตัวถังแล้วทุกอย่างใหม่หมด เพราะทีม อาร์ เอส และ Tick Ford เป็นผู้พัฒนา และสำหรับตัวแข่งกับเวอร์ชันถนน มันก็แทบไม่มีอะไรเหมือนกัน แต่ถ้าจะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ Focus RS เข้ารับช่วงต่อจาก Escort ดับเบิลยู อาร์ ซี เปิดตัวในสนามมอนติคาโลปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า และพลขับก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เพราะหนุ่มตีนหนักโคลินแม็กเรย์ และเขาก็เร็วสุดในซาฟารีแรลลี่และโปรตุเกส แต่ในสนามที่เหลือนี้จะกลิ้งเป็นส่วนใหญ่ครับ วิ่งไม่จบสักเท่าไหร่ มีคนเคยพูดกันไว้ว่าถ้าแม็กเรย์ไม่ขับเดือดขนาดนี้และ play safe บ้าง เขาจะเป็นแชมป์โลกหลายสมัยกว่านี้ครับ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าไม่เหยียบมิดไม่กลิ้งไม่ชนนี่ก็ไม่ใช่เขาแน่นอน หนึ่งในวีรกรรมที่โคตรมันเกิดขึ้นในไซปรัสแรลลี่ปี สองพันสอง เมื่อรถของเขาเกิดพลิกคว่ำ หลังจัดทรงรถด้วยฝาตีน พวกเขาก็ห่อตะบึงไปใน Focus ที่แทบไม่เหลือชิ้นดี ส่วนหน้าหายไปทั้งแผงครับ และช่วงหลังยุบมาจนไม่เหลือเค้าเดิม แต่พวกเขาก็ทำเวลามาได้เป็นอันดับที่หกเลยทีเดียว ในปี สองพันสาม ตัวแข่ง Focus ถูกปรับปรุงอีกครั้ง ส่วนที่เป็นเรื่องเล่าสนุกๆของคันนี้ก็เห็นจะเป็นถังเก็บ boost ที่ซ่อนอยู่ใต้กันชนท้ายครับ เนื่องจาก ดับเบิลยู อาร์ ซี มีการกำหนดให้ทุกทีมต้องติดตั้งปากเทอร์โบ ซึ่งจะจำกัดแรงม้า ทีม Ford เลยหาช่องทางลักลอบสะสม boost ไว้ใช้ในช่วงที่จำเป็น โดยเอาไปเก็บไว้ที่ท้ายรถ และควบคุมด้วยวาล์วปีกผีเสื้อ แน่นอนว่าพอโดนจับได้ก็ต้องถอดไปตามระเบียบครับ สี่ Technology Program เป็นหนึ่งในโครงการการแบ่งปันแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมยานยนต์ มันเกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่าง Ford Volvo และ Mazda โดยแต่ละบริษัทจะส่งวิศวกรมาทีมละ สามสิบ คน เข้ามาเล่นเกมเอาตัวรอด ใครอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายได้รับเงินรางวัลมหาศาล เฮ้ย นั่นมัน Squid Game เขาส่งวิศวกรมาร่วมกันออกแบบแพลตฟอร์มครับ รถยนต์ที่สร้างขึ้นจากแพลตฟอร์มนี้มีอยู่เยอะเลย ตัวอย่างรุ่นที่เห็นในบ้านเราก็คือ Mazda สาม Ford Focus Volvo เอส สี่สิบ วี ห้าสิบ ซี สามสิบ นอกจากแพลตฟอร์มแล้ว รถรุ่นดังกล่าวนี้ใช้ชิ้นส่วนหลายชิ้นร่วมกัน และจะมีการทำตลาดรถพวกนี้ในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก โดย Focus จะใช้ช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Multi-Link Focus Mark ทู ถ้าเทียบกับรุ่นแรก มันจะตัวใหญ่กว่าเดิมเยอะพอสมควรเลยครับ บอดี้รอบนี้เหมือนคราวที่แล้วเลย คือ สาม ประตู hatchback ห้า ประตู hatchback สี่ ประตูซีดาน และ ห้า ประตูเอสเทตในบางประเทศ ที่แปลกสุดๆ คือมีตัวเปิดประทุน สอง ประตูด้วย เรียกว่า Focus ซี สี่ เครื่องยนต์เบนซินเริ่มต้นจาก หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด สองจุดศูนย์ และ สองจุดห้า ครับ ส่วนดีเซลมี หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด และ สองจุดศูนย์ มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ บางรุ่นจะใช้เกียร์ Power Shift ซึ่งเราจะมาอธิบายอีกทีว่าทำงานยังไง ส่วน Focus ในสหรัฐจะหน้าตาแบบนี้ครับ มีแค่ สี่ ประตูและ สอง ประตู ซึ่งมันดูเหมือนกับรถคนละรุ่นเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียด Focus ในบ้านเรากันบ้าง ก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ Ford ได้มีการเรียกน้ำย่อยด้วยการเอา Focus Concept มาเปิดตัวในงานปักกิ่งมอเตอร์โชว์ปี สองพันสี่ หน้าตาที่ล้ำยุคก็พาเอาหลายคนใจสั่นไปได้พอสมควรเลย ไม่นานในช่วงพฤศจิกายนปี สองพันห้า ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการ สร้างความสนใจไปได้ดีเลยครับ เพราะมันจะมาแทนที่ Ford Laser ซึ่งทำตลาดรถยนต์โดยสารในไทยมาสักพักใหญ่ๆ โดยขนาดเครื่องยนต์จะมี สอง ตัวคือ หนึ่งจุดแปด และ สองจุดศูนย์ ส่วนตัวถังมีทั้ง hatchback และซีดานให้เกียร์ออโต้ สี่ สปีดมาทั้งหมดครับ แต่เรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้น เพราะก่อนหน้านั้นไม่นาน Honda เขาเพิ่งเปิดตัว Civic เอฟ ดี ไป และมันก็เป็น Civic อีกรุ่นที่โคตรถูกจริตคนไทย ส่วน Mazda สาม ก็กลายเป็นเหมือนหอกข้างแคร่คอยทิ่มแทงตัวเอง ไม่ใช่งานง่ายแล้วครับสำหรับ Ford หลังจากทำตลาดไปได้ สอง ปี Ford Sales and Service ประเทศไทย เริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าต้องหาอะไรมาสร้างความแตกต่าง พวกเขาเลยลองเอารุ่นดีเซลมาทำตลาด ซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี ที่จะมีรถเก๋งดีเซลออกมาขาย มันคือ Ford Focus ที ดี ซี ไอ มันใช้เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร กำลัง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แรงม้า ที่น่าสนใจคือแรงบิดมันทำได้ถึง สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร และกดเพิ่มเป็น สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ได้ ยี่สิบ วินาทีในจังหวะที่แซงครับ รุ่นเกียร์ธรรมดามีการสั่งเข้ามาแค่ สอง รอบ รอบละไม่กี่สิบคันเท่านั้นครับ มันเลยกลายเป็นของ rare ในบ้านเรา ผมไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วมันมีกี่คันกันแน่ หลังจากมีการปรับโฉมทั่วโลกในปี สองพันแปด ตัว ที ดี ซี ไอ ในบ้านเราหลังจากนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ Power Shift หก สปีดทั้งหมด สำหรับการทำงานของเกียร์ Power Shift จะนับได้ว่ามันเป็นเกียร์ Dual Clutch นั่นแหละครับ คือมีเกียร์สองชุด แบ่งเป็นชุดเลขคู่และเลขคี่ แต่ละชุดจะมีคลัตช์เป็นของตัวเอง การเปลี่ยนเกียร์ของระบบนี้จะเป็นการเปลี่ยนล่วงหน้า นั่นคือ มันจะเข้าเกียร์ถัดไปไว้รอ เมื่อปล่อยคลัตช์ฝั่งเลขคี่ ก็สลับไปจับเกียร์ฝั่งเลขคู่ได้เลย ทำได้ในเสี้ยววินาที และไม่ต้องเสียแรงไปกับการถอดคลัตช์ พูดถึงปัญหากันบ้าง ที่เป็นเรื่องหลักๆ ไม่ใช่แค่ในบ้านเรา แต่ในหลายๆประเทศก็เจอ นั่นก็คือเกียร์กระตุก เรื่องนี้เป็นเพราะตามเดิมเกียร์ลูกนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้คลัตช์เปียก แต่เพราะต้องการจะประหยัด ford นั้นตัดสินใจใช้คลัตช์แห้งครับ ปัญหาของคลัตช์แห้งก็คือมันเป็นคลัตช์แบบเดียวกับในรถเกียร์ธรรมดา แต่คนขับจะขับเหมือนกับมันเป็นเกียร์อัตโนมัติ ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไร ก็เขาซื้อรถเกียร์อัตโนมัตินี่ครับ เลยมีบางจังหวะที่รถจะไม่ตอบสนองแบบที่คิด หรือไม่พุ่งทันทีแบบ torque converter ทำให้ต้องปรับวิธีการขับ และถ้าขับช้ามากๆตอนขึ้นทางชัน หรือเร่งไปเยอะๆ ตอนรถติดทันทีที่รถคันหน้าขยับ แบบที่ไม่ควรทำในรถเกียร์ธรรมดา ก็จะทำให้คลัตช์ร้อนจัดและสึกหรอเยอะครับ แล้วพอคลัตช์สึกหรอเยอะ จุดที่คลัตช์จับก็เปลี่ยนทำให้มีปัญหาเกียร์กระตุกตามครับ ซึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาทาง Ford ก็เปลี่ยนชุดคลัตช์และกล่องควบคุมที่ปรับปรุงใหม่ให้ เล่ามาตั้งนาน เรามาพูดถึงตัวแรงกันสักที ขอเริ่มจาก เอส ที ในปี สองพันแปด มันอาศัยข้อดีของการแชร์แพลตฟอร์มอีกข้อ นั่นคือสามารถยกเครื่องข้ามค่ายมาวางได้แบบไม่เคอะเขิน โดยพวกเขาต้องไปขอยืมเครื่อง modular จาก Volvo รหัส บี ห้าสองห้าสี่ ที สาม ซึ่งมีความหมายตามนี้นะครับ B คือเบนซิน ห้า คือ ห้า สูบแถวเรียง สองห้า คือ สองจุดห้า ลิตร สี่ คือ สี่ วาล์วต่อ หนึ่ง สูบ T คือเทอร์โบ และ สาม คือเวอร์ชันที่ สาม ครับ เครื่องตัวนี้อยู่ใน เอส สี่สิบ ที ห้า กับ วี ห้าสิบ ที ห้า ซึ่งทาง Ford ก็เอามาเปลี่ยนชื่อเป็น Duratec เอส ที และอัปเกรดระบบวาล์วกับ Flywheel ที่เบากว่าเดิม ทำให้มันมีแรงม้าอยู่ที่ สองร้ ร้อยยี่สิบห้า ตัว โดยนำเสนอผ่านบอดี้แบบ hatchback สาม ประตูและ ห้า ประตู ปี สองพันเก้า พวกเขาปล่อยตัวที่แรงกว่าเดิมคือ อาร์ เอส เครื่องยนต์รอบนี้มักพูดกันว่ายกมาจาก Volvo บี เจ็ดสิบ อาร์ หรือ เอส หกสิบ อาร์ แต่จริงๆแล้วมีรายละเอียดต่างกันค่อนข้างมาก เช่น ไส้ในทั้งหมด ซึ่งทำให้อัตราส่วนกำลังอัดน้อยกว่า แต่เหนียวกว่า ระบบเฟืองแคมแปรผัน ไปจนถึงเทอร์โบที่เปลี่ยนจาก Borg Warner เค ยี่สิบสี่ ไปเป็น เค สิบหก boost สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ บาร์ รวมแล้วก็ไล่ม้าออกมาได้สูงสุดถึง สามร้อยหนึ่ง ตัว และแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย จึงใช้แค่ ห้าจุดเก้า วินาทีเท่านั้นครับ แน่นอนว่ารถขับหน้าแรงเยอะๆแบบนี้มันจะเกิดอาการ torque steer คือแรงไปออกล้อสองฝั่งไม่เท่ากัน จนทำให้รถมีอาการเป๋ พวกเขาเลยแก้ด้วยการใช้ Limited Slip Differential แบบ Torque Bias รวมถึงช่วงล่างด้านหน้าที่เรียกกันว่า Revo Knuckle มันคือ MacPherson Strut ที่ถูกแก้ไขจุดยึดทำให้มีองศาการทำงานที่ดีขึ้น ลดปัญหาเรื่อง Scrub Radius อาร์ เอส และ เอส ที รุ่นนี้กลายเป็นรุ่นที่ถูกใจวัยรุ่นพอสมควร ทั้งด้วยหน้าตาสัดส่วนแบบนี้ รวมถึงเครื่อง ห้า สูบเทอร์โบ ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในเครื่องที่สร้างเสียงคำรามได้สะใจไม่น้อยครับ และไม่ใช่แค่เสียงหล่อหน้าตาดี ทำดีๆนี่สี่ซ้าห้าร้อยม้าไม่ใช่เรื่องยาก และไปไกลถึงสี่หลักก็มีคนทำมาแล้วครับ ไม่รู้เขาทำยังไงเหมือนกัน ในปี สองพันสิบ ทีม อาร์ เอส ได้มีการทำรุ่นพิเศษออกมา ห้าร้อย คัน หรือ อาร์ เอส ห้าร้อย ซึ่งแรงกว่าเดิมถึง สี่สิบห้า แรงม้า ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เลยเหลือแค่ ห้าจุดสี่ วินาที รุ่นนี้จะถูกทำสีดำเมทัลลิก และเอาไปติดฟิล์ม ทำให้ได้สีดำด้านๆแบบนี้ครับ สำหรับ Focus ใน ดับเบิลยู อาร์ ซี จะไม่ได้ใช้เครื่องของ อาร์ เอส หรือ เอส ที แต่เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ เพราะต้องทำตามกติกา และพวกเขาคว้าชัยชนะในฝั่งผู้ผลิตได้สำเร็จในปี สองพันหก และ สองพันเจ็ด ในที่สุด Focus ทุกรูปแบบก็รวมเป็นหนึ่ง หมายความว่าไม่ว่าที่ไหนบนโลก Focus จะอยู่ในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดครับ เรื่องนี้เป็นผลมาจากการเปลี่ยน ซี อี โอ ใหญ่คืออลัน มูลาลี ซึ่งเขาได้ผลักดันนโยบาย One Ford ให้เป็นรูปธรรม เป้าหมายก็คือทำให้รถยนต์ของ Ford แต่ละรุ่นเป็นรถแบบที่ขายได้ทั่วโลก มันยังถูกสร้างบน C-Car Platform โดยเป็นเวอร์ชันที่สอง ใช้รหัสตัวถังคือ ซี สามสี่หก มีตัวถัง สาม รูปแบบคือ ห้า ประตู hatchback สี่ ประตูซีดาน และ ห้า ประตูสเตชันวากอน เครื่องยนต์มีหลากหลาย แล้วแต่สเปคของแต่ละประเทศเลยครับ มันเริ่มจัดจำหน่ายในช่วงปลายปี สองพันสิบ และทำยอดได้สูงสุดในปี สองพันสิบสาม เพราะขายไปได้ เก้าแสน กว่าคันทั่วโลก Focus gen ที่ สาม ถูกผลิตขึ้นในหลายโรงงานทั่วโลก หนึ่งในนั้นคือที่ระยองครับ โดยนับจากปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นไป นโยบายการร่วม Ford เป็นหนึ่ง ยังรวมไปถึงการควบรวม Performance Division ในแต่ละภูมิภาคให้กลายเป็นหน่วยงานเดียวกัน นั่นก็คือ เอส วี ที ของสหรัฐ ทีม อาร์ เอส ของยุโรป เอฟ พี วี ในออสเตรเลีย รวมกันเป็น Ford Performance และพวกเขาก็รับผิดชอบการผลิตตัวแรงคือ เอส ที โดยในรอบนี้มันใช้เครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร EcoBoost กำลัง สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้า และหลังการ facelift ในปี สองพันสิบสี่ ก็มีตัว เอส ที ที่ ดี ซี ไอ ด้วยครับ ใช้เครื่อง สอง ลิตร Duratorq หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า อาร์ เอส ในรอบนี้มากับเครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตร EcoBoost บล็อกเดียวกับที่หาดูได้ใน Mustang สองจุดสาม แต่มีกำลังมากกว่าที่ สามร้อยห้าสิบ แรงม้า และครั้งนี้เอาลงพื้นทั้ง สี่ ล้อครับ ระบบขับเคลื่อนทุกล้อของ Ford มีการ set up อยู่ สี่ โหมดก็คือ Normal Sport Track และที่เจ๋งคือมีโหมด Drift ด้วยครับ ทำให้คุณสามารถเอารถไปสาดใน track แบบมันๆได้อย่างนี้เลย มันทำแบบนี้ได้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะชุดเฟืองท้ายที่ออกแบบโดย จี เค เอ็น ซึ่งคงจะเรียกว่าเฟืองท้ายได้ไม่เต็มปาก เพราะโดยหลักการแล้วมันเหมือนเกียร์อีกลูกครับ การทำงานของมันก็คือจะมีคลัตช์ที่เพลาขับล้อหลังทั้งสองฝั่งซ้ายและขวา ควบคุมการจับโดยอิเล็กทรอนิกส์ มันทำหน้าที่แบ่งแรงซ้ายขวา โดยล้อจะหมุนมากหรือน้อย ก็ขึ้นอยู่กับว่าคลัตช์จะจับแน่นแค่ไหน และอัตราทดเฟืองท้าย ด้านหลังนั้นจะสูงกว่าด้านหน้า จึงทำให้มันส่งแรงไปที่ล้อหลังได้มากสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบขับทุกล้อยังทำให้เวลา ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ของมันดีขึ้น ในตอนนี้อยู่แค่ สี่จุดเจ็ด วินาทีเท่านั้นครับ สื่อหลายสำนักให้การยอมรับว่าเป็นการนำชื่อ อาร์ เอส กลับมาได้อย่างสมศักดิ์ศรี ทำให้หวนคิดกลับไปถึง อาร์ เอส Cosworth กันเลยครับ แต่บางก็ว่าเป็นรถที่ Overhype หรืออวยเกินจริง อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองครับ สำหรับ Focus gen นี้จะถูกใช้ใน Rally Cross ซึ่งเราจะได้เห็นมาในซีรีส์ gymkhana ของ Ken Block ด้วย เจเนอเรชันที่ สี่ เริ่มทำตลาดในปี สองพันสิบแปด ในรอบนี้เป็น ซี ทู Platform ซึ่งใช้กันใน Ford และ Lincoln Body Style ยังยืนพื้นด้วย hatchback ตามด้วย Estate ที่เพิ่มมาก็คือเวอร์ชั่นยกสูง st รอบนี้เลือกได้ระหว่าง สองจุดสาม EcoBoost สองร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้า หรือจะเป็น สองจุดศูนย์ EcoBlue ที่เป็นดีเซล หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า ส่วนความเร็วของมันไม่น่าเกลียดเลยครับ เพราะ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ก็ยังอยู่ในย่าน ห้าจุดเจ็ด วินาที ที่น่าเสียดายก็คือมันไม่มี อาร์ เอส ครับ สาเหตุหลักมาจากเหตุที่กฎหมายควบคุมมลภาวะในยุโรป ปรับค่ามาตรฐานการปล่อยก๊าซ ซี โอ ทู ต่อกิโลเมตรให้ต่ำมากๆ จนยากที่จะทำรถแรงๆออกมา ถ้าอยากจะทำจริงๆ นั่นหมายถึงการต้องพัฒนาเครื่องขึ้นมาใหม่ ซึ่งทำให้มันได้ไม่คุ้มเสีย เพราะ อาร์ เอส เป็นรุ่นพิเศษที่ทำตลาดในวงแคบ รหัสนี้จึงหายไปในที่สุดครับ เช่นเดียวกับที่ Ford ประกาศจะยุติพัฒนารถยนต์โดยสาร และจะหันไปเน้นการพัฒนา เอส ยู วี และกระบะแทน Focus จึงกลายเป็นตัวแทนรถยนต์โดยสารในคลาส C Segment รุ่นสุดท้าย ไม่ใช่สิครับ ตัวแทนรถยนต์โดยสารรุ่นสุดท้าย และถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวประวัติศาสตร์ยานยนต์ สามารถเข้ามาดูตอนอื่นๆได้ที่ playlist ของเราไม่ว่าจะเป็น เจ ดี เอ็ม Series ประวัติรถญี่ปุ่นในตำนาน Euro Runner Series ประวัติรถยุโรปตัวแรง และ The All American Series ประวัติรถอเมริกันพันดุ กดไลค์คลิปนี้เพื่อปั่นอัลกอริทึมของ YouTube และกด Subscribe เพื่อช่วยให้เราไปถึง ห้าแสน ซับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า
Dhamma is Dhamma. No one suffer, no one is happy if you can stand easy talk.